เออ ค่อยยังชั่ว มันต้องอย่างนี้สิครับคุณ มันถึงจะถูกกาลเทศะนะอ่ะปรบมือให้กับ Gun Naphat และก็เหล่าทหารด้วยนะฮะ
ครับผม
เออ
ได้ยังอันนี้ได้แล้วนะ
ถูกฮะ
ถูกแล้วครับผม
มันต้องออกมาแบบว่ากำยำล่ำสันแบบนี้หน่อย
กำยำ ครับ
Gun Naphat ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โตมากับ
พลังที่ยิ่งใหญ่ของเขาไม่ว่าจะเป็นพลังแบบว่าความไวเหนือเสียง
ครับ
หรือว่าตาเอ็กซเรย์
ฮะ
ผมอยากรู้ว่าเวอร์ชั่น สองพันสิบสาม เนี่ยจะเป็นยังไง
คนเดียวเท่านั้นที่จะตอบได้ว่า Man of Steel ซูเปอร์แมนบุรุษเหล็ก สองพันสิบสาม นี่จะเป็นใคร หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะโม้เรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะฮะผู้จัดการทั่วไป Warner Brothers ประเทศไทยครับ เฮนรี่ทราน กี่สี่ห้าสิบปีแล้วมันจะจะจะเหลืออะไรให้เล่า
นะคะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเปิด
ครับสวัสดีครับ
Man of Steel ค่ะ
ครับผมยิ่งใหญ่อลังการมากๆ คุ้มค่าการรอคอยจริงๆ
หมายถึงคนที่ใส่เป็นชุดซูเปอร์แมนใช่ไหมคะ
หมายถึงหนังทั้งเรื่อง
ตอนแรกนึกว่าพี่กันจะใส่ชุดแบบเขาเลย
เออผมว่าคงไม่ยิ่งใหญ่เท่าเขาหรอกครับผม
บอกตรงใจใส่จริง
ครับผม
ค่ะแต่ว่ามันเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จริง
ฟอร์มยักษ์จริงๆครับก็เป็นเป็นเป็นการรอคอยของหลายๆคนนะผมเชื่อว่าซูเปอร์แมนเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ทุกคนเนี่ยติดตามมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็อันนี้เป็น Man of Steel ครับเป็นเวอร์ชั่น สองพันสิบสาม ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูว่าความยิ่งใหญ่ความอลังการที่เป็นความทันสมัยมากขึ้นของภาคนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะวันนี้มาเปิดตัวได้เห็นความแตกต่างไปจากที่เราเคยดูสมัยเด็กๆไหมคะ
ใช่ครับผมก็ได้เห็นถึงถึงความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ซูแล้วก็ซูเปอร์แมนเนี่ยเขาเขามีการบู๊มากขึ้น และที่สำคัญครับ ไม่มีกางเกงในสีแดงแล้ว
ใช่จะปลดเปลื้องกางเกงในออก
อาจจะเป็นการที่แบบว่า เอกลักษณ์อาจจะหายไปนิดนึง แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเขาทันสมัยยังไงต้องมาดูต้องมาดู
ค่ะถ้าสมมติให้น้องกันแต่งเป็นซูเปอร์แมนไหวไหมคะ
<laughs> ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ลองดูก็ได้ ลองดูก็ได้ครับ
ไหว ไหวครับโป๊ไปไม่มี
ครับไม่ดีไม่ดี
ใช่อาจจะสู้เขาไม่ได้
ครับผม ให้ฝรั่งดีกว่า
อืมตอนแรกเป็นมุกป่ะคะที่ออกมาร้องเพลงคุณชาย
เป็นเป็นมุกครับเป็นมุกครับเตรียมกันมาครับว่าเดี๋ยวผมร้องจบท่อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวนันเน็กเข้ามาขัดนะ เพราะว่ามันเป็นงานแบบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นการโปรโมทเพลงไปด้วย คุณชายรัชชานนท์ตอนนี้นะครับผม
จะอวสานแล้ว
ใกล้อวสานแล้วครับรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาการร้องเอาไว้นะฮะ
ยอดโหลด
ใช่ขึ้นอยู่อันดับต้นๆเลยครับอันดับสองของของอะไรอะ G G Member ครับใช่ครับ
อันดับหนึ่งเหรอคะ
อันดับหนึ่งจำไม่ได้
ใจเบา
ขึ้นใจยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นขึ้นในในไอ iTunes Store
หลังจากไปถ่ายเป็นไงบ้างคะ
หลังจากไปถ่าย เอ็ม วี ก็รู้สึก ดีครับรู้สึกชอบกับ เอ็ม วี ตัวนี้เพราะว่าเป็นเป็น เอ็ม วี ที่เราได้ทำงานร่วมกับพี่เสือเป็นครั้งแรกนะครับผู้กำกับแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่โรซ่านะครับนางเอกใหม่แล้วก็แล้วก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นเป็นเหมือนกับ road movie ครับเป็นเหมือนกับการที่เราขับรถไปไหนก็ได้เห็นบรรยากาศที่เราที่เราทำทุกอย่างไปพร้อมๆกับกันนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่แบบแอบรักนางเอกซึ่งเขาซึ่งเขาแบบเพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามาอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเป็น เอ็ม วี ที่น่ารักมากๆตัวหนึ่งครับครึ่งใจ
แฟนๆได้ดูภาพจากที่เรานำเสนอไปก็
ใช่ครับ
อยากจะดูแล้ว
อ่าเต็มๆวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับได้ชมแน่นอนทาง YouTube แล้วก็เอ่อ Exact Channel ครับ
แต่ว่าวันศุกร์ก็โพธิ์ดำโพธิ์แดง
อ่าวันศุกร์นี้ครับผมใครที่อยากซื้อบัตรก่อนใครครับคอนเสิร์ต สี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต in the theater นะครับผมต้องมาซื้อครับได้ที่ไทยเออไม่ใช่วันศุกร์นี้เป็นเป็นเป็นการซื้อแบบ pre pre sale ซื้อก่อนใครได้ที่ชั้น สี่ ครับ
อ่ะ
รัชดาลัยนะครับผมไปเจอพวกเรา สี่ คนครับกันพี่แก้มนะครับน้องโดมน้องตั้มครับก็จะไปขายบัตรกันเองเลย
ว่าชื่อชื่อคอนเสิร์ตที่สั่งตรงมาจากพี่บอยจากอเมริกาเลย
ถูกต้องครับคิดมาเลยครับผม
ว่า
สี่โพธิ์ดำ
มันเด็ดหรือมันดำนะคะ
ผมว่าหมดนะครับผมว่าคือก็ขอบคุณพี่บอยมากที่ตั้งชื่อคอนเสิร์ตนี้ให้แล้วก็แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยที่ที่เห็นพวกเราทั้งสี่คนเป็นสี่โพธิ์ดำเป็นความ เป็นความแบบ เหนือเหนือชั้นอะไรประมาณนั้นครับผม
กลายเป็นนักร้องเสียงทองไปแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะเพราะว่าก็หลายๆคนก็ติดตามเราในในในเรื่องของการผลงานเพลงด้วยแล้วก็ผลงานต่างๆด้วยก็ดีใจที่หลายๆคนชื่นชอบกับกับการร้องเพลงของกันแล้วก็ร้องเพลงของทั้งสามคนอีกทั้งพี่แก้มทั้งน้องโดมทั้งน้องตั้มด้วยครับ
วันนี้มาเจอพี่อุ๋ยก็เลยอยากถามว่าอยากเล่นหนังบ้างไหมคะ
โหอยากเล่นมากอยากเล่นมากนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะสักขอโอกาสให้กันสักเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับผมรับรองว่าเป็นหนังที่ ผมจะตั้งใจเล่นจริงๆครับ
ชื่อเรื่องอะไรดีครับ
ชื่อเรื่องแอบรักแจ็คกะลีน
นึกว่าจะดำๆเลย
ไม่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 ทำแล้วไม่ทำแล้ว
อ่ะก็รอลุ้นแล้วกันเนาะ
ครับผมรอลุ้นครับ
แต่วันนี้ก็ฝากหนังไว้หน่อยมา
ครับก็ฝากหนังครับ Man of Steel นะครับผมเป็นหนังคุณภาพฟอร์มยักษ์จริงๆผมดูแล้วเอฟเฟกต์ตระการตามากๆต้องมาดูครับว่าความยิ่งใหญ่ของซูเปอร์แมนในภาคนี้นะจะกลับมาเป็นยังไง
จริงยิ่งใหญ่จริงค่ะโดยเฉพาะฝรั่งคนนั้น
ถูกต้องฝรั่งคนตะกี้นี่ครับ
อลังการ
คือไปถึงว่าหุ่นเขา
เขาเล่นใหญ่มาก
อ๋อกล้ามเขาใหญ่ครับผมครับ